งานที่ไปบ้าน บ้านนี่นี่นอนไปมาจอด ไปบ้าน
จ้องกระดอง
เยโบร
<laughs>
ตี กินยัย รถไทยมามาสิ มารถเต้รถไทยไปเลย
อาดาท่วมได้เลย
โอ้ย รถไทย
เอาวัว เอาวัวเข้าซอง เตรียมย้ายไปรักษาตัวที่บ้าน
มีของ ปีที่นอกเป็นโน่ เนี่ยเราโทรปรำด้วยกิโล
นี่ชาวบ้านช่วยกัน
ไม่ไม่เอาตามผมเก็บของคนเลยขับรถตามเลย ตรงเลยไปลูกตัวเดินเลยลูกจะได้หาย
นี่ครับลุงแกมาช่วยนะครับนี่ จิตอาสานะครับมาช่วยวัวเพื่อนบ้านล้มกลางทุ่งนะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่บ้านละเวียนะครับ โซเอมโซเอละเวียบอก บ้านละเวียบอก
บ้านเราเพียครับ
บ้านละเวียครับนี่ลุงแกเป็นจิตอาสานะครับนี่ คือมาช่วยทีมงานเพื่อนบ้านนะครับนี่วัวล้มกลางทุ่งครับนี่ พอดีรถเข้าไม่ถึงครับรถยนต์เข้ามาก็จมครับผม ตอนรถไถเข้ามาครับ นี่ครับวัวตัวนี้มี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับน้องอ้นครับผม นี่นะครับ มาไกลครับวันนี้ ได้รับติดต่อมาจากเอ่อท่านรอง ชัยภพนะครับว่ามีวัวล้ม ให้มาช่วยชาวบ้านนะครับวันนี้ก็ ดูว่าพื้นที่นะครับ รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับมันสูงมากเอ้ยจม ลุงจะเป็นจิตอาสามาช่วยครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ ก็เดินประคองตามวัวมานะครับ ก็ ขอบคุณทีมงานจิตอาสานะครับนี่รถก็ ออกมาได้นะครับ อยู่ไกลมากนะครับ นี่ครับชมไปพร้อมๆกันครับขนย้ายวัว ล้มอยู่กลางทุ่งนานะครับนี่ รถ ย้ายวัวครับนี่ลูก
คือคือบ้านเขาบ้าน
บาทบาทบาทสปือให้บาทบาท นี่ครับก็ขอบคุณลุงมากๆฝากขอโทษ เอฟ ซี ครับวันนี้ไปไม่ทันครับมันเคสด่วนจริงๆครับตัวนี้ ต้องมาช่วยวัวตัวนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าสงสารเจ้าของที่นอนเฝ้าครับนอนเฝ้ากลางทุ่งหลายคืนแล้วครับ นี่ครับ ต้องขอบคุณคุณลุงมากครับรถไถครับจิตอาสามาช่วยครับคือเห็นหมอมาแกก็มีใจมาช่วยเต็มที่เลยครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกันชาวบ้านช่วยกันอยู่บ้านเราเวียนะครับ
ตรงนู้นน้ำมันลอย
ลุงไปที่บ้านไปที่บ้าน
บ้านไหน
ไปที่บ้านแกเลยอะครับ
ไม่ไปที่บ้านเอาสูงขึ้น
อืม
รอรอหน้าลอย
ครับผม
เคยคนแล้วรอหน้าลอย
อันนี้ไปรักไปรักษาอยู่ที่บ้านดีกว่าครับเดี๋ยวทำคอกอยู่นู่นเนาะ
ดีกว่า
ครับผมสะดวกสบายกว่า
ไปง่ายนะไม่ใช่อะไร
ครับผมแล้วก็ประสานงานหมอในพื้นที่มาให้ครับมาดูแลให้ผมหน่อย
เชื่อวานเนาะท่านบอก
ก่อน โอ้สุดยอดเลย ครับ สุดยอดครับฝีมือมากเลยครับนี่ออกจากหน้าแบบไม่มีกระเทือนเลยครับผม นี่ครับบาย ตามไปลูก ยืนไปยืนไป ก็เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับผมวัวไปแล้วเดี๋ยวขับรถตามวัวก่อนนะครับ เดี๋ยวชมสดๆไปพร้อมกันเลยครับ แบบไม่มี คนชมไม่มีเลยใครชมนี่ มีคนชมไหมแม่
ก็เข้ามาดูทีหลัง
หาดูยากนะครับเอ่อเคสแบบนี้ก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับ กับพี่น้องชาววัวเรานะครับแต่ตอนนี้เอ่อได้รับการติดต่อไปจาก เอ่อพี่ทางบ้านละเวะนะครับ ที่อยู่ทางบ้านละเวะก็คือก็ไม่รู้จักกันหรอกครับก็อยู่ใน เอฟ ซี เรานี่แหละครับ ติดต่อเข้ามาก็สงสารแกแกมานอนเฝ้าหลายคืนแล้วครับก็เลยได้ ติดต่อทางชยากรฟาร์มมาก็ให้มาขนย้ายให้นะครับอันนี้ก็ ตัวนี้ก็คือ วัวนี่คือมี สภาพที่ผอมโซนะครับคือการให้ลูก ดูดนมเป็นเวลานานๆเนี่ยแม่ก็หมดแคลเซียมไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้ป่วยนะครับก็คือล้มไปเลย แล้วก็มาป่วยทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลุกไม่ขึ้นก็ต้องใช้รอกช่วยประคองนะครับแต่ขนย้ายลำบากมากนะครับ การขนย้ายคือออกจากทุ่งนาเลยนะครับก็คือต้อง safe ที่สุดเลยเรื่องซี่โครงนะครับ เพื่อจะแบบทำแบบบ้านๆก็คือต้อง ทักษะจริงๆนะครับเอ่อใช้ คือต้องวางแผนกันดีๆนะครับ ทำยังไงให้ save ซี่โครงวัวให้มากที่สุดครับโดยการยืนมานะครับ ก็ชมไปด้วยกันนะครับนี่คือการขนย้ายแบบ ระยะทางประมาณเอ่อ ระยะทางประมาณเกือบสองกิโลนะครับผมนับจากทุ่งนามาเนี่ยก็คือวัวนี้ต้องต้องเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ไปถึงต้องจัดสถานที่ก็คือให้เขายืนกินแล้วก็ได้กินนอนแบบอิ่มนะครับไม่งั้นก็ไม่ไหวครับ ฝากด้วยนะครับเรื่องการดูแลครับวัวนี่ก็คือต้อง ช่วยกันนะครับ เรื่องนี้ก็คือเคสด่วนพิเศษนะครับต้องเข้าใจด้วย บางที คิดว่าต้องการเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้นะครับนี่คือด่วนพิเศษเราต้องช่วยเขาก่อนครับ ถึงบ้านเสร็จก็ต้องให้น้ำเกลือนะครับต้องการเอ่อคือให้แพทย์ชำนาญการมาให้น้ำเกลือนะครับตอนนี้ก็ให้ไปเบื้องต้นแล้วนะครับต้องการเมตาบลาดมานะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่บ้านเราเวียนะครับนี่เดินทางเป็นระยะทางก็ ถือว่าไกลพอสมควรนะครับสำหรับวัวตัวนี้เหนื่อยครับผม นี่ก็เข้าสู่หมู่บ้านแล้วนะครับ นี่ก็รถไถก็เดินทางได้เร็วขึ้น มีทางคอนกรีตนะครับ แล้วก็เข้า สู่หมู่บ้านอันนี้ก็ใกล้ๆติดของโรงเรียนบ้านเราเวียนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับก็คือต้องมาช่วยกัน